สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องเกษตรไร้พรมแดน วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการปลูกผักหวานป่า แบบใช้ เมล็ดงอก การที่จะได้ผักหวานป่าเมล็ดงอก ขนาดที่ผมถืออยู่นี้ เราเอาเมล็ดผักหวานป่าสด ไปเพาะงอก ในกระบะทราย 3-4 อาทิตย์นะครับมาดูครับว่าวิธีการปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดงอกจะมีวิธีการปลูกอย่างไร ตามไปชมกันครับ การปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดงอก ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมหลุมปลูกก่อนนะครับ เราขุดหลุมปลูก กว้างประมาณ 20-30 เซน แต่ความลึก ให้ลึก 40-50 เซนยิ่งดีนะครับ แต่เนี่ย ผมขุดให้ดูแค่ 20 ประมาณ 20 เซนครับความลึก พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ เอามูลสัตว์ มาเลาะ ผสมดิน 2-3 กำมือครับ พอ ใส่มูลสัตว์ลงไปแล้วเราก็ผสมคลุกเคล้า มูลสัตว์กับ ดินที่เราขุดขึ้นมา พอผสมคลุกเคล้าได้ที่เรียบร้อย เราก็ กลบดินให้อยู่ในสภาพเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้ว
ภาพเดิม
สังเกตนะครับ ว่าผมจะให้มูลดิน หลุมปลูกของเรา หรือที่ที่เราจะใช้ปลูกผักหวานป่าสูงกว่าดินข้างนอกประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ ต่อไป เราก็จะปลูก ไม้พี่เลี้ยงครับ ไม้พี่เลี้ยงที่ผมใช้คือ ต้นแคนะครับ ปลูกคู่กับผักหวานป่าไปเลย ผมใช้ ต้นแค2ต้น เผื่อมีต้นใดต้นหนึ่งตายนะครับ ต้นแค เราจะไม่ปลูกต้นเดียว พอเราปลูก ต้นแคเรียบร้อย ต่อไปก็ ลงผักหวานป่าของเรานะครับ เมล็ดที่รากงอกที่เราเพาะไว้ ใช้อะไรก็ได้ครับ แทงให้เป็นรู เพื่อนำร่องรากผักหวานป่าของเรา หลุมนี้ผมจะใช้ 3 เมล็ดนะครับ การแทงหลุม เราต้องหาวัสดุที่ใหญ่กว่ารากผักหวานป่าของเรา เพราะเวลาเรา หย่อนรากผักหวานป่าลงไปรากผักหวานป่าของเราจะไม่ได้ หักหรือ ขาดนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะรดน้ำเพื่อประสานดิน รากผักหวานป่ากับ รากไม้พี่เลี้ยงของเรานะครับ การปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดงอกลงไม้พี่เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้าย เราก็หาที่กำบังแสง ผมเลือกใช้ กระถางเพาะชำต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ผมมีที่บ้านอันนึงมาปิดเลยครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ